อย่างประเทศเนาะ
คันอีหลีเพิ่นบ่ได้ติ เดดึกๆอยู่เด้อเด้อ พี่น้องสามตัวเลยเที่ยวนี้ก็แย่งโคก็ได้ ติดเงียงเหรอ นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยอุ้ย ทีมงานมิตรวาสิบ่ได้ หนักกว่าเก่าบาทสามบาทสี่ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะ มายกสะดุ้งอยวน ห้องเข้มเนาะพี่น้องห้วยเข้มเล็ก ห้วยเข้มใหญ่นี่ยกบ่ได้เลยถ่วมครับแต่ห้วยเข้มน้อยนี่ก็แบบว่าล้นน้ำล้นเขาให้หน้าบักคักเลยพี่น้อง จักสิไปยกทางใดๆทีมงานก็จมปูดๆเดี๋ยวสิจงใส่ยกใส่ สะดุ้งออกมากับสองเส้นพี่น้องสองเส้นกับขาสะดุ้งแปดศอก พุ่นพี่น้องคืมบักคักเลยพุ่น จักสิยกได้ส่ำใดนี่ครับทีมงานกำลังใส่
ดีครับ
ทีมงานก็ว่าจักสิยกได้ส่ำใดว่าซั่นจักสิไปยกทางใดพร้อมเด้พุ่นน่ะพี่น้องมึงมันขึ้นมาฮอดให้หน้าเขาเจ้าก็เกี่ยวเขาท่านนี่ เขาหน้าปังพุ่นนี่สิพากันยางลุยๆลงไปนี่แหละพี่น้อง แล้วก็เบิ่งทำเลก่อนว่าสิยกใส่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับนี่เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานพี่น้องทะลุไปน้ำกันครับ อุปกรณ์ พี่น้อง น้ำหลายหลาย จักสิจังใด จักสิได้บ่ได้แต่ว่าเทศเมื่อกี้ก็ได้ปากกันแห้งอยู่
อย่างประเทศเนาะ
คันอีหลีเพิ่นบ่ได้ติ เดดึกๆอยู่เด้อเด้อ พี่น้องสามตัวเลยเที่ยวนี้ก็แย่งโคก็ได้ เอาแต่ว่าบ่ไข่หรอวะ มื้อนั้นมายังได้ไข่อยู่เลยพี่น้อง มาถือไว้ให้ ถือไว้ให้แล้วก็จังไข่ สามตัวเลย ปลาเนื้ออ่อน ตะย่านคักเลยพี่น้องเอ้ย
ถือแล้วก็พอใส่ได้ไป
เอาก็ถือไว้ให้ ตูดอีกนะ ของ ของนี่ใส่ได้บอกแบบยี่สิบโลเลยพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ย
ติดเงียงเหรอ นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยอุ้ย ทีมงานมิตรวาสิบ่ได้ หนักกว่าเก่าบาทสามบาทสี่ เดี๋ยวไทยแล้วสิไล่สดให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง ห้องเข้มเด้อพี่น้องนี่ห้องเข้มน้อย เอาอีกไหม ตัวนั้นเถอะ ได้อยู่บ่
เออ
เป็นตะปากมือนี่
ปากคน
เอออย่ามันปากมือไหม บาทสามบาทสี่โอเคเลยพี่น้องหมาน เอาแน่ตัวนั้นนะ คนน่ะเสียงมันแอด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  ใส่ของเลย ข้างเงียงเหรอ
อืม
อืมบ่อนเสนาเลยพี่น้อง นั่งเดือด มันนั่งเดือดของนั่งฟ้า
อืม
โอ้ ยาว ยาวพี่น้องมาแนวตักไหมข้างใน ถือได้อยู่ป่ะ
ได้
เออถือได้ก็ถือ ดึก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  นั่น นั่น อู้ยบาทสามกระแยงโค้สอง กระแยงโค้นี่ก็คือกระแยง เจ็บปวดเลยพี่น้องกระแยงโค้นี่ เงียงอยู่ข้างหลังสีเงาๆหนวดสีเงาๆนั่นกระแยงโค้นี่ โชว์บอกกระแยงโค้ ปฏิปากมือสักที คุณนะพี่น้องเอ้ยตาย่าน จังสีน่ะเป็นตาย่านเด้เวลากินน่ะแซ่บๆ
ฝนไม่ล่ะ
ฮอดมือใดฮึ บ่มีกำหนดไปเรื่อยๆ
น้ำไหลเข้า น้ำไหลเข้าล่ะพี่น้องหมู่บ้านน้ำยังไหลออกอยู่ นี่น้ำไหลเข้าเลยนี่
เอาคือบ่เห็นดึกๆนั่น บ่เห็นดึกๆเด้
มีสัญญาณว่าสิท่วม
เสียดายเขาเขาเจ้านี่แหล้วพี่น้องมึง เขาเขาเจ้ายังเขียวเอ็นๆ อืมนั่งเดือด นั่งฟ้า อะไรวะ
อืม
เอาเนื้ออ่อนอย่างเดียวทีมงานมาเอาเนื้ออ่อนอย่างเดียวพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ ปะตองไง
โอ้ย บ่เอาดอกปะตอง
เอาเดี๋ยวเป็นลาบ
ปลากระแยง เด้ดึกๆแล้วนั่นว้าย นางฟ้ามาอีหลีนี่ให้ยายลองอู้ยกระแยงคู่ตัวนี้ไหม ไปตักจังสันมันก็ยังบอกว่าตักให้มันเด้งขึ้นโอ้ย
อือ อือ
กระเทาะให้มันเด้งขึ้นแล้วก็ส่วนเอานะแม่
อือ เอา ไปก่อหอดเลย ลากด่างเพิ่น
บ่ได้แม่นหลักด่างดิ เขาเจ้าบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่จั่งใดนี่
บ่พูน ให้ปลาจะลอง ไปให้แมว เอาแม่
ใส่
อิหยังสั่นจอมบ่หั่น
อยู่ในของ
ที่
ปลาอยู่ในของ
จักแล้วมันจอมเนาะ
ปลาอยู่ในของยังสิให้เอา อ่า เริ่มบางแล้วบ่พี่น้อง
แม่นอยู่บ่ก็สิมาบางหยังก็ไว้ก็ว่า
มันบ่ฮอดขี้ดินเนาะ
บ่แก็บบ่ ข้างปากท่อมั้ง โอ้ย เหี่ยว ฝนลงเม็ดพุ่นเห็นบ่พุ่น ฝนลงเม็ดอยู่สะพาน อืม ปลาตองบ่
ปลาขาว
ปลาตองหรือปลาข้าวนี่ล่ะ
ปลาขาว บ่แม่นปลาตองนี่ว่างั้น
สิมาไกลบ่บุ
โอ้ตาย
เอามาหยังล่ะ ดีเงี้ยงโคมาอีกแล้ว เงี้ยงโคครับเงี้ยงโคเงี้ยงโคสองตัวเลย ไปสู้มันแหละมันก็เงียงข้าแล้ว
โอ้ย พี่น้อง คือมันเอายาก
สองตัว ปลากระแยงบานๆบ่เห็นเลยเนาะ ได้แต่กระแยงคู่ดิ
อืม
ป๊อด
อืมเอาไป อืม
ไล่กินปลาหน่อยตัวบ่ใหญ่เลย
อืมเอาไป
มันประสูติติฮะ
อืมประสูติมันจะไปกินน้ำฟังกัน อืมไป
นั่นดึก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 แล้วอุ้ย
พี่น้อง อ๋อโอ้
ไปให้แมวอุ้ยนี่เดี๋ยวไปแย่งธรรมดามาแล้วอู้ไปแย่งธรรมดาใคร แย่งคู่ตัวหนึ่งแล้วปลาขาวตัวหนึ่ง ขาวหน้าตัวหนึ่ง
ตัวนี้ไข่
อืมแย่งบ้านใคร แย่งคู่บ่เห็นใครจักเทียเนาะ
มันอาจจะไข่ก็ได้แต่มันท้องน้อย
จักเด้อ ขาวหน้า
เงียงแข็งกว่านั้นอยู่
มันจะมียังประกวดผลวะ
อืมมา อืมตี
ติงอยู่บ่ คือบ่เห็นติงนำบ่ ตัวหนึ่งพี่น้อง เอา อุ้ยฟ้าคือห้องใส่หัวเด้ โอ้ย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 ปลาแยงโค เอาปลากระแยงโคคือหลายแท้ หลายอีหลีเด้ กระแยงบนบ้านบ่เห็นเลย พี่น้องฟ้าห้อง ฟ้าห้องฟ้าไล่
ฝ่าห้องถึงหัวเลย
อืม แกงส้มไม่สมเนาะแซ่บเป็นตะนายแล้วนี่ กินฝนลิ่นๆเอ้ยไล่แตกพักๆ
ข้างนี้น่าสิลงได้เนาะโอ้ยเสียดาย
บ่แม่นลงได้หรอบ่มันบ่ดูดเหรอเด้
บ่ย้านมันมีแต่ว่าสิลองลองเบิ่งอยู่ดอก ย้านมันมีง่าไม้
ว่าบ่ต้องลงหรอกลงทางจากนี้แหละอันนี้งาใหม่มันคานออกยากเด้ ขาดเราได้สะดุ้ง ปลากระแยงบ่ขาดเลยพี่น้อง เบิ่งสิเขาจักตัวเท่านี้
บ่ติ
บ่ตี ฮ่า กันย่องเนี่ยบ่ได้เลย
ญ้องแหน่ เป็นลายต่าง
ตอนเขาออกมาทำไดแล้วมันเที่ยงไปฮะ ห้าโมงเนาะ สิเที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องยังมืดอื้อคืออยู่ พายุเข้า
พายุเข้า
หืม ปลาตะเพียน ปลาบักหน้าไหมพี่น้อง จ้างกับบ่ทันดอกคันปลาบักหน้า อุ้ยสะดุ้งตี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 ง นี่คันบ้านๆมันไข่โลดเด้อพี่น้องปลากระแยงบ้าน ไข่อูดหลูดเลย
อู้ ฟองขาด อ่ะก็เป็นลมๆบัดนี้พี่น้อง
ฝนสิมาฝนสิตก
ฝนตกห่ำหัวติ เมื่อวานก็ตกห่ำหัวไปแล้ว
ศาลา ศาลาก็บ่มี อยู่ไสล่ะพี่น้อง
เถียงนาแฮ่งบ่ค่อยมีแล้วซุมื้อ
พุ่นนอกจากแล่นแล้วพุ่น
โอ้ ไกลโพด อู้ตัวนี้แหม
อืมโอ้โหเอเพ
อย่างใหญ่
มื้อแลงอยากมายกเด้วะเฮ็ดจั่งใดเนาะอยากมายกแบบเอาปลากระแยงไหม
อืม
ออเดอร์หลายๆเด้พี่น้องปลากระแยง
ก็ชวนกันไปพู้นสิ
อันนั้นบ่ายสอง
ไปก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
นอกจากว่าเราเบิ่งบนเลแล้วแล้วเรามายกบ่ล่ะมาบ่ได้อยู่เดะโคมาแล้วโคมาแล้วเด้งตักเด้งตักเด้งจังบ่คาเงียง
ซึ่งว่าปลาหลายคักเดะเนาะ
หลายตัวเนาะบ่ได้สูบมาจักปีละบ่ได้ประมูลมาจักปีแล้วบ่มี
ขนาดสะดุ้งน้อยน้อยก็ยังมาถึง
แต่เก่านี่สิประมูลซุปีเด้พี่น้องเท่าใดหกพันเจ็ดพันอันพู้นบ่สู้น้องอันนั้นเนาะน้องอันนั้นน่ะสามหมื่น สองหมื่นกว่าสามหมื่น
หนองลม
น้องลมปลาหลายอีหลีอยู่นี่เนี่ยบ่หลายมันเคยได้หลายสุดเท่าใดหมื่นสองบ่อยู่นี่เปิดประมูลเดี๋ยวเขาพยาบาลประมูลเขาเจ้าก็มาสูบเอาแต่ว่าบ่ได้ประมูลมาจักปีแล้วบุนี่สองหรือสามปีแล้วบ่ปลาก็หลายแล้วบัดนี้
อ้าว ฝนรินแล้ว
เออส่ำนี้บ่มีปัญหาแต่อย่าโจกโจกโจกอืม
มิดซิมลิม
ผลงานพ่อเบิ่งบ่น้อพ่อโลไป
พอ
ฮะบอกไปดู <laughs> เครื่องโลกก็จังหอดไปบุมาว่าพ่อเคอพ่อโลเถาะแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆนี่แหละพี่น้องที่แรกๆถึงบาทสามบาทสี่
ฮ้วย ปลาอิหยังวะ
อืมขึ้นหมองเก่าอีกแล้วปลาข้าวว่าสั่นพี่น้องผมเราเบิ่งเบิ่งคือจังปลาตอง อู้
ว้าว
สองตัวโคทั้งสอง โอ้โคแม่นั่นไข่ปะ แม่นั่นไข่แบบเบิ่งออกเลยอะ
อืม พี่น้อง
ไข่แต่ว่าจอยเนาะเป็นเป็นนางแบบที่นั่นในป่านี่ไหม ไข่แต่ว่าจอยแห้งอยู่พี่น้อง อ้วนออกมาแต่ท้อง ใส่โชว์ปลาโคไข่กันนะ กระเยงโคไข่ ไข่ดีเลยพี่น้องโอ้โหโอเค โอเค ตัวนี้ไข่อยู่วะ
อืม
ฮะ
ตัวนี้จ่อย
ทางขั้นข้าเจ้ายกมือมือทีนี้ทางคนนะ บรรยากาศแบบนี้ พวกย่าๆอย่างสิเออ
ตัวเนาะ
หืมหืมอุ้ย มาเป็นคู่มาเป็นคู่เอาก็มีแต่กระแยงโคแถวพี่น้อง กระแยงบ้านนี่แบบหน่อยนักหน่อยนะสิเห็นไหม เอามาเท้าเท้ามาจับเอาโลดนะโอ้มันจะสิกิ่งไปนะ พี่จังสีไข่แห่งบ่ไข่ มันติดเงียงมันเอายากยากปากกระแยงโค กระแยงบ้านนะนะตั้งไข่ เออดึกๆอยู่อันนึง โอ้ตัวซ้ำเนี่ยนะแต่ว่าเป็นกระแยงบ้านพี่น้อง ไข่วะไข่ไข่นิดเดียว
อืม
หัวกระหัวกระทองหัวกระไข่ เอาอีกจักบาทได้บัดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิพากันย้ายมานะสิไปทางไหนบัดนี้ห้อง
จ้ะ
พากันไปกินข้าวจะข้าวสันพี่น้อง แล้วบายบายมาอีก เพราะว่านัดกันไว้ เที่ยงอีกแล้ว เพราะว่าพากันออกมากับสิเที่ยงแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้มากันพากันมาแต่เช้าแต่เช้ามื้อเช้านี่ก็ฝนตกแน่อยู่เด้ พูนเสียงเครื่องบิน ฝนก็มาล่ะพี่น้องฝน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  ฝนอะไรเมียเฮียนเมียกินเขาไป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 ที่บ้านฝนก็ได้ เอาอีกบาทหนึ่งเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานพี่น้อง มวนอยู่ได้พี่น้องคลิปนี้ มีแต่ป่าเนื้ออ่อน ดึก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 บ่ เอ้ยดึกดึกเลยบอกยางแห้งเลยนั่นสองตัวเลยโค โคสองเลยพี่น้องเจอโคสองเลย เออให้มันเด้งขึ้นมาแล้วก็ส่วนเอาแหม เออ <laughs> พี่น้อง ทีมงานสิมาเก็ตกับตอนสิปิดคลิป <laughs> เอาโอเคแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปบุงผลงานเนาะ ผมว่าได้เกือบเคิงโลอยู่หรอกพี่น้อง มัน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  ครับพี่น้อง กะหมานอยู่ได้คลิปนี้เนาะแต่ว่าเป็นหมานพวกปลาเนื้ออ่อนปลากระแยงโค้ไหมพี่น้องบ่เป็นปลากระแยงธรรมดาเด้ ให้อธิบายบ่ปลากระแยงโค้มันสิโตจ้อยกว่าแล้วก็หนวดมันสิยาวกว่าแหมตัวมันสิเลี้ยวตัวน้อย แบบว่าตัวตัวมันสิเลี้ยวกว่าตัวน้อยกว่าปลาแยงบ้านเนี่ยมันสิอ้วนๆหนวดสิบ่ยาวเท่าปลากระแยงโค้ปลากระแยงโค้นี่หลัง ข้างหลังมันสิยาวๆคีบ ไอ้ เนียงเนียงข้างหลังมันสิยาวๆโอเคเนาะพี่น้องเนาะห้างคนก็ฮู้อยู่เอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง มีแต่แนวเดียวไอ้ต่อยพี่น้องมีแต่ปลากระแยง <laughs> ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับที่มาก็ยังยกต่ออยู่เด้ แต่ว่าสิพากันไปกินข้าวเดี๋ยวบ๊ายบายมาอีกครับขอบคุณบ่ตกแห้งพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ